สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ Welcome to Nina Life in Sweden คนอีสานพลัดถิ่นนะคะเพื่อนๆ วันนี้อากาศดีมากๆเลยค่ะ นีน่าจะมาชวนเพื่อนๆ กินขนมจีนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดี นีน่าลูกอีสานคนเดิมคนเก่าจ้า ลูกอุดรจ้าพี่น้อง มามามากินขนมจีนนำกันจ้า ข้างหลังก็สิลุงคิดเพิ่นกำลังเผาหญ้าจ้ะ เดี๋ยวกินแล้วแล้วนีน่าสิพาพี่น้องไปเบิ่งบ้านสวนผักจ้ะ นีน่าสิเตรียมดินไว้ถ้าปลูกผักจ้ะพี่น้อง อากาศ
Come on. Come on.
อยู่ที่ 9 องศานะคะเพื่อนๆ กำลังดีจ้ะ แต่ว่าลมนิดๆ มาจ้ะพี่น้อง นี่ละมาเบิ่งบ้านสวนผักนีน่า นีน่าก็สิเตรียมดินใส่กระถางไว้จั่งซี้จ้ะ เห็นบ่จ้ะ ดินอย่างงามเลยพุ้นน่ะ ร่วนซุยงามพี่น้อง ต่อไปเฮาก็รอแค่ผักที่เฮาปลูกไว้พี่น้องมันเกิดจ้ะ แล้วก็เอามาลงปลูกใส่กระถางเลยจ้า แล้วก็โรยด้วยปุ๋ยขี้ไก่นะคะเพื่อนๆ ขี้ไก่เนี่ยมาจากไหนก็เพื่อนบ้านเลยค่ะ เพื่อนบ้านเลี้ยงไก่ใช่ไหมคะ เราก็ไปขอเข้ามาเลย ประหยัดค่ะเพื่อนๆ อยู่แบบพอเพียงนะคะ เฮากับเพื่อนบ้านพึ่งพากันค่ะพี่น้อง ได้ปุ๋ยขี้ไก่จากเพื่อนบ้าน เวลาผักออกดอกออกผลแล้ว นีน่าก็แบ่งผักไปให้เพิ่นกิน เวลาไก่ออกไข่มาเพิ่นก็แบ่งมาให้เฮากินนะพี่น้อง ซ่อยเหลือกันจั่งซี้ล่ะจ้า เพื่อนบ้านกัน ขี้ไก่เดือนพี่น้อง ไส้เดือนจ้านี่ละ ถ้ามีไส้เดือนหลายในดินพี่น้องก็แสดงว่า เป็นปุ๋ยที่ดีเลยนะเนี่ย นี่ละปุ๋ยชั้นดีเลยนี่ พรวนดินไปในตัวนี่ ขี้ไก่เดือนหลายก็แสดงว่าผักพืชสิงามเด้อพี่น้องเด้อ นี่ เสร็จแล้วจ้าพี่น้องการเตรียมดินสำหรับมื้อนี้จ้าพี่น้อง นี่ล่ะ ผักสิงามบ่งามก็อยู่ที่ดินเด้อพี่น้องเด้อเห็นบ่นี่ นี่น่าเอากองเอาหินมันออก ดินก็สิร่วนซุยงาม ปลูกหยังก็งามพี่น้อง ต่อไปก็เอาเม็ดผักมาลง กระถางนี้นี่น่าสิเอาใส่ปลูกเม็ดผักกวางตุ้งจ้ะเตรียมดินไว้เรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง นี่จ้าหม่องที่เราเอาเศษอาหารมาทิ้งไว้จ้ะ เอาเศษอาหารซุ่มเศษผักเศษอาหารปีที่แล้วจ้ะพี่น้อง เปลือกไข่นี่ก็อย่าทิ้งเด้อบ้านผู้ใดกินไข่กินหยัง นี่เปลือกไข่นี่เป็นปุ๋ยอย่างดีเลยพี่น้อง พวกนี้น่ะเอาดินซุ่มนี่นะจ้าไปปลูกต้นไม้จ้ะแล้วก็เตรียมดินให้มันร่วนซุยเด้อพี่น้อง อีกแปลงหนึ่งพุ่นน่ะลุงคิดเพิ่นตักไป ฝรั่งทำงานวันหยุด
ฝรั่งjobbar hårt.
เพิ่นว่าเพิ่นทำงานหนักพุ่นแล้วเพิ่นพุ่นน่ะ
Jättejobbigt och sen är det pausning.
อืม
Mm.
อืม
Jag tror det är ölpaus. En ölpaus tror jag.
เออ
Öl, ja.
เออเพิ่นอยากกินเบียร์พุ่นน่ะ
Ja.
เฮ็ดงาน30นาทีก็เบรกแล้วพี่น้องเอ้ยฝรั่งบ้านนี้
Men falangen jobbar jätteduktigt. Han är duktig.
บ๊ายบายจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้อง คลิปนี้เนี่ยนะขอจบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายจ้า เรือได้จ้ะนี่ เรือหาปลาเพิ่นยังถึงเวลาเอาไปลงทะเลพี่น้อง